สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมหนุ่มโคราชนะครับ ก็มาพบกันอีกนะครับ หลังจากที่มีประเด็นดราม่านะครับ เรื่องของคนตื่นธรรมกับคริสต์นะครับ แล้วก็เรื่องของพระมหาอุเทนนะครับ แล้วก็รวมหลายๆ พระที่ออกมาตำหนิว่างั้นเถอะ เมื่อวานเนี่ยผมพูดเกี่ยวกับคลิปของมหาอุเทนไปแล้ว แต่จริงๆถามว่ามันสะเด็ดน้ำไหมมันก็ยังไม่สะเด็ดน้ำหรอกครับ เนื่องจากว่าที่ผมออกมาเนี่ยด้วยความรู้สึกว่าผมต้องออกมาปกป้องชาวพุทธที่เขาตื่นธรรมที่พระมหาอุเทนเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยชอบฟังอาจารย์เบียร์เพราะอาจารย์เบียร์พูดหยาบคายพูดกลักขระอะไรทำนองเนี่ยนะครับ แล้วก็คนฟังก็น่าจะเป็นประเภทเดียวกันคือชอบคำพูดแบบรุนแรงชอบคำพูดแบบไม่สุภาพอะไรทำนองนี้นะครับ คือพระมหาอุเทน ผมเนี่ยรู้สึกแย่นะ รู้สึกแย่กับพฤติกรรมของพระอย่างท่าน แล้วก็ผมก็คงทำอะไรไม่ได้หรอก ผมก็คงจะต้องปรามท่านแล้วก็บอกท่าน ท่านจะฟังหรือไม่ฟังเนี่ยมันอยู่ที่สติปัญญาของท่าน คือการที่มาดูถูกญาติโยมว่าการที่ฟังอาจารย์เบียร์เนี่ยก็เป็นคนประเภทเดียวกัน นั่นแสดงถึงการไม่ยอมรับคนที่ต่อต้านตัวเอง ไม่เปิดใจว่าทำไมเขาต่อต้าน แล้วทำไมไอ้การต่อต้านเนี่ยเราทำอะไรผิด มันต้องกลับมาถามตัวเองก่อน ว่าทำไมคนเขาไม่โอเค ถึงขั้นที่ว่าปิดคอมเมนต์เนี่ย เวลาตัวเองออกคลิปแล้วปิดคอมเมนต์ และไอ้ที่สำคัญที่สุดเนี่ย การแสดงความจริงใจต่อการเทศนา หรือการให้ความรู้เนี่ย มันก็เป็นเสียงที่จริง อาจารย์เบียร์ก็ใช้เสียงที่จริง ผมก็ใช้เสียงที่จริง ผมไม่ได้มาดัดจริตดัดเสียงให้เสียงหล่อ หรืออาจารย์เบียร์เขาก็ไม่ได้ดัดจริต นั่นเป็นการสื่อสารกันโดยตรง พูดยังไงก็เป็นอย่างนั้น เพราะผมอยู่ในสถานะฆราวาส อยู่ในสถานะที่ไม่ต้องสำรวมแบบพระ และพวกผมสามารถพูดคุยกันฉันมิตรฉันเพื่อนฉันพี่น้องกันได้ จะพูดมึงพูดกู มันก็เป็นกลิ่นอายของฆราวาส เพราะฉะนั้นท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ถูกต้อง เพราะท่านบวชไง ถึงถ้าอาจารย์เบียร์บวชอาจารย์เบียร์ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนี้เช่นเดียวกันนะ พูดมึงพูดกูก็ไม่สมควร แต่นี่ในฐานะฆราวาสที่เราเป็นฆราวาสด้วยกัน หมายความว่าศักดิ์ศรีชนชั้นเท่ากัน ไม่ได้นับถือศีล227 ข้อ เราก็จะพูดเพื่อสื่อสารกัน และอีกทั้งยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป วัยรุ่นหรือคนที่เขาต้องการสิ่งง่ายๆ ย่อยง่ายๆ และบันเทิงไปในตัวเนี่ย ก็จำเป็นต้องใส่อรรถรสบางอย่างเข้าไป เพื่อให้เห็น การที่อาจารย์เบียร์แสดงออกคุณดูพฤติกรรมอาจารย์เบียร์ก่อนอาจารย์เบียร์เป็นคนที่สุภาพนะ เป็นคนที่เรียบร้อยแต่เวลาทำคอนเทนต์ในการแสดงธรรมจำเป็นที่จะต้องพูดเพื่อให้เกิดความเป็นกันเอง เพื่อให้เข้าถึงได้ ทีนี้ไอ้คำว่ามารยาทเนี่ย มันเอาไว้ใช้กับพระ ใช้กับพระนะพระจำเป็นต้องสำรวมตามที่พระพุทธองค์ได้บอกเอาไว้ว่าต้องสำรวมทั้งกายวาจาใจ ทีนี้ไอ้การสำรวมทั้งกายวาจาใจเวลาเทศนา หรือเวลาบอกธรรมแก่ชาวบ้านเนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคเฉพาะ ไม่ใช่ไปเนิบแบบท่านไม่ใช่ไปพูดเอื่อยๆแบบท่านเนี่ยคนฟัง3 นาทีมันก็หลับแล้วครับไม่เหลือ แต่ไอสิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านก็ดัดจริตจากอุปนิสัยของท่านที่ท่านพยายามดัดจริตพูดให้เพราะพูดให้เพราะเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าท่านไปด่าคนอื่นไงว่าพูดหยาบคายพูดไม่ดีท่านก็เลยพยายามดัดเสียงของท่านให้ดูสุภาพดูเรียบร้อยดูดีพูดเป็นจังหวะจะโคนแต่มันเต็มไปด้วยความดัดจริต อันนี้เท่าที่ผมฟังท่านนะมันเต็มไปด้วยความดัดจริตไม่ได้อคติหรือรู้สึกว่า พอผมไม่ชอบท่านหรือผมวิพากษ์วิจารณ์ท่านแล้วผมเกลียดท่านนะไม่ใช่นะ คือผมรู้สึกว่าการพูดแบบนั้นเนี่ย พูดเพื่อเอาชนะพูดเพราะตัวเองได้เปรยไปแล้วว่าคนอื่นพูดหยาบฉันจะต้องพูดดี ท่านก็เลยต้องพูดต้องพยายามแสดงออกถึงความสุภาพความดีอะไรก็แล้วแต่ความนุ่มนวลเพื่อที่จะ support ตัวเองว่าฉันพูดสุภาพฉันพูดดีกว่าไอ้เบียร์นะ ฉันโอเคกว่านะเห็นไหมฉันสุภาพเรียบร้อยฉันมีความรู้ เยอะแยะมากมายมากกว่าไอ้เบียร์เยอะ แล้วใครจะฟัง เอาแค่อากัปกิริยาที่แสดงออกนี่มันก็ fake แล้วไง พอมัน fake เนี่ย ประชาชนเขาไม่ได้โง่ไง เขาไม่ได้เป็นเด็ก เขาไม่ได้เป็นเด็กอนุบาลที่จะดูกิริยาดูอะไรไม่ออกเขาดูออกครับผมก็ดูออกว่าท่านพยายามจะดัดจริต เพื่อที่จะให้คนเชื่อว่าท่านสุภาพ ไม่เหมือนเบียร์เพราะเบียร์เนี่ยพูดจาโผงผางพูดกูพูดมึงหยาบคาย อะไรทำนองเนี้ยนะครับ คือเทคนิคนะผมอยากจะบอก มหาอุเทนว่า คือเดี๋ยวนี้เขา create กันไปหมดละ เขา create ทางความคิด create ในการที่จะแสดงออก create เปลี่ยนเพราะว่าคนเนี่ย การบริโภคของคนเปลี่ยน เพราะฉะนั้นพอการบริโภคของคนเปลี่ยนเขาก็ต้องเปลี่ยนให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย แต่หลักเลยคืออาจารย์เบียร์สื่อออกมาเนี่ย เขาสื่อออกมาต้องการความเป็นกันเองฟังแล้วสนุกฟังแล้วได้ผ่อนคลายด้วย ผ่อนคลายไม่พอก็ยังได้หลักธรรมติดตัวไปด้วยซึ่งมันซึมเข้าไปโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัว คนฟังก็ไม่รู้ตัวมันได้ความฮาแล้วมันก็ถูกหลักที่พระพุทธองค์สอน ไม่ได้ผิดแผกอะไร ไม่ได้รู้เพียงกระผีก คุณคิดว่าจะรู้เพียงกระผีกเหรอกระผีกคืออะไร กระผีคืออ๋อต้องรู้พระไตรปิฎกให้หมดแล้วถึงจะมาสอนได้อย่างนั้นเหรอ นั่นคุณเข้าใจผิดนะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ย จริงๆมีไม่กี่อย่าง ถ้าเอาจริงๆก็คือมีแค่อย่างเดียวด้วยซ้ำไปคือ เอาหลักของความเมตตามาใช้ เอาความจริงใจมาใช้เอาความบริสุทธิ์มาใช้ หลักของพระพุทธองค์คือความบริสุทธิ์บริสุทธิ์ในการแสดงออกบริสุทธิ์ในความห่วงใย บริสุทธิ์ในความกรุณาต่อคนอยากให้คนพ้นทุกข์ นั่นคือความบริสุทธิ์ ผมยึดถือความบริสุทธิ์นะ ถ้าเรามีใจบริสุทธิ์เราก็ไม่ต้องกลัวอย่างอื่น เพราะเราไม่ใช่โจรไม่ใช่ขโมยเราไม่ต้องการซีนจากใครไม่ต้องการอะไรจากใครเราพูดจากความคิดจากความรู้สึกของเราแค่นั้นจบครับ เราสื่อสารไปบางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ไม่ชอบผมบางคนก็ไม่ชอบอาจารย์เบียร์ แต่ผมสนไหม ผมสนคนที่จูนกันได้ไง คนที่ get ไง ถ้า get ฟังแล้วโอเคเออใช่ จบ สื่อสารกันได้เข้าใจง่ายๆ เมื่อเข้าใจง่ายมันก็เข้าใจหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ง่ายขึ้น ผมคิดว่า เวลาที่ท่านออกมาโจมตีคนตื่นธรรม มันควรที่จะเป็นเวลาที่ท่านต้องไปปลุกระดมพระว่าเฮ้ย พระทุกท่าน ตอนนี้เนี่ยปัญหาเกิดแล้วญาติโยมเขารู้ทันหมดแล้ว เขาไม่ศรัทธาเราเพราะมันมีพระนอกรีตบางพวกมีอลัชชีบางพวกมาแอบแฝงอยู่ในพระพุทธศาสนา เราควรหาทางป้องกัน ญาติโยมเขาจะแสดงธรรมก็ให้แสดงไปก็ถือว่าเป็นการดีช่วยลดภาระของพระ แล้วท่านก็ไปดำเนินการเรื่องของพระสงฆ์ในกรอบที่ท่านอยู่ด้วยกันนะ ไปจัดการสังคายนาให้เรียบร้อยซะว่าเวลาเนี้ยต้องสกรีนกันแล้วนะต้องจัดการกันแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลย คือผมเองเนี่ย พูดถึงหลวงพี่น้ำฝน ถามว่า character ผมชอบหลวงพี่น้ำฝนไหมผมไม่โอเคหรอกกับหลวงพี่น้ำฝน แต่ที่หลวงพี่น้ำฝนเขาออกไปจับพระนู้นพระนี้ผมให้บทบาทเขาตรงนั้นแต่ถามว่าหลวงพี่น้ำฝนจะลึกล้ำไหมไม่ลึกล้ำหรอก อันนี้สำหรับตัวผมนะ ผมมองอย่างนั้นคือการที่ออกมาแบบนี้พระนอกรีตเราจะจัดการยังไงนอกจากสึกแล้วจะต้องทำยังไง มันก็ต้องหาวิธีป้องกันถูกไหมครับ วิธีการป้องกันคือ ต้องหา วิธีจะจัดการตีกรอบคนที่เข้ามาบวชยังไงก่อนตอนนี้ สำคัญที่สุดตรงเนี้ยเมื่อชาวโลกติดฉินเมื่อ สาวก เมื่อ ฆราวาสเนี่ยติฉินแล้วเราในฐานะพระต้องแก้ละ ต้องมาสังคายนากันละต้องมานั่งคุยกันอันนี้อันดับแรกที่พระต้องคุยกัน ไม่ใช่มาตอบโต้อาจารย์เบียร์ ไปดูว่าแผลเรามีอะไรเฮ้ยแผลเรามีตรงนี้ ทำให้ญาติโยมติฉินนินทาทำให้ญาติโยมเสื่อมศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอ่ะเราเป็นพระดีสมมุติว่าที่เป็นพระดีเราก็ต้องมาคุยกัน สังคายนากันสักครั้งหนึ่งวางกรอบกติกาว่าต่อไปคนที่บวชเนี่ยเมื่อมันเกิดแผลมันเกิดปัญหาแล้วเราจะทำยังไงแก้ยังไง หาวิธีแก้ไขยังไงสำนักพุทธก็ต้องคุยหรือท่านก็ต้องไปกดดันที่สำนักพุทธว่าสำนักพุทธเราขอ ออกแบบนี้ได้ไหมคือตอนนี้มันเละเทะไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวขี้เหล้าเมายามาบวชบางทีเสพยาเสพติดทำให้ศาสนาทำให้ภาพลักษณ์ของศาสนาเสียหายเน้นย้ำว่าทำให้ภาพลักษณ์ของศาสนาเสียหาย พระธรรมไม่ได้เสียหาย อย่างอื่นไม่ได้เสียหายแต่ภาพลักษณ์ของพระสงฆ์ซึ่งเป็นองค์กรสงฆ์เนี่ยเสียหาย ท่านควรที่จะไปคุยกัน ควรที่จะหาวิธีป้องกันหรือท่านควรที่จะมาพูดปามว่าเอ้ยไอ้พระนอกรีตทั้งหลายที่มาหากินกับผ้าเหลืองเนี่ยพวกเองสำนึกได้แล้วที่เป็นอรัชชีเนี่ยมันทำให้ศาสนาเสียหายแทนที่พระมหาอุเทน พระสันติ แล้วก็ ธีระหรือพระอะไรนะมนัสอีกคนนึง แทนที่จะไปพูดเรื่องเนี้ยกลับไม่พูด กลับมาเกาะกระแส คนตื่นธรรม โดยกุศโลบายว่าเฮ้ยมันจะได้ไปฟังฉัน ฉันตอบโต้กับไอ้เบียร์เนี่ยสมมุติว่าที่ท่านทำความคิดของท่านไอ้เบียร์เนี่ย แล้ว คนก็จะไปตามเหมือนณัฐนันท์น่ะ คนก็จะไปตามแล้วคนไปตามจริงไหมก็ไม่ตาม เพราะมันไม่มีแก่นสารอะไรเพราะวิธีการสื่อสารวิธีการพูด วิธีในการ present พระธรรมเพื่อเข้าไปถึงใจของคนน่ะท่านไม่ผ่านไง คือ character มันไม่ได้ ทักษะก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย ยิ่งผมเห็นพระมหาอุเทน พยายามพูด ผมก็บอกชาติไหนเนี่ยมันถึงจะทำให้ พระพุทธศาสนาขยายไปได้ ถ้าเป็นแบบนี้นะเนิบเนิบแบบนี้หลักการพูดหลักอะไรต่างๆนานาเนี่ยดัดจริตออกมาแบบเนี้ย ผมคิดว่าคนก็ไม่ get หรอกแล้วคนสมัยนี้เขามีโลกโซเชียลนะ เขาสามารถเข้าไปถึงพระธรรมพระพุทธวจนะหรือพระไตรปิฎกได้เองครับโดยที่ไม่ต้องผ่านพระ เขาสามารถศึกษาเองได้ครับผมเองก็ศึกษาเองได้ ไม่จำเป็นต้องไปผ่านพระเลยเห็นไหม ท่านเองต้องรีบปรับตัวทำภาพลักษณ์ให้เกิดความศรัทธาขึ้นมาก่อน ท่านไม่ต้องมาสอนก็ได้แต่ท่านขอแค่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และทำด้วยใจบริสุทธิ์ ให้ตรงนั้นศรัทธากลับมาก่อนส่วนฆราวาสเขาสอนก็สอนไปมันเป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนทุกคนที่จะทำนุบำรุงศาสนาและช่วยกันเผยแพร่ศาสนา มันก็เป็นเรื่องดีครับ พระธรรมคำสั่งสอนเป็นหลัก เมื่อพระธรรมคำสั่งสอนเป็นหลักเราจะต้อง เอาพระธรรมคำสั่งสอนกระจายความรู้ที่พระพุทธองค์ อุตส่าห์ศึกษา อุตส่าห์เรียนรู้จน สำเร็จอรหันต์แล้วเอาความเป็นอรหันต์เอาความรู้ในนั้นเนี่ย มาบอกแก่ชาวโลกอย่างพวกเราให้ได้รับรู้พวกเราก็มีหน้าที่เผยแพร่แล้วต่อไปบอกต่อไปว่า คำสอนของพระพุทธองค์ดีนะอย่างงู้นอย่างนี้ แค่นั้น นี่คือหน้าที่ของพวกผมในฐานะฆราวาส ทีนี้ไอ้บางคนก็มาบอกพระบางรูปก็มาคอมเมนต์ในผมว่ามึงมายุ่งอะไรกับ พระ โยมก็อยู่ส่วนโยมสิพระก็อยู่ส่วนพระอย่ามายุ่งอะไรจะมาเสือกอะไรคุณเป็นอะไร บางคนมาถามผมว่า คุณเป็นอะไร คุณอยู่ในคณะสงฆ์เหรอคุณอยู่ในคณะอะไรแล้วมาวุ่นวายอะไรกับพระ ไม่วุ่นวายได้ไงถ้าท่านไม่มาขอข้าวประชาชนกินนะ หรือท่านไม่มาขอเงินประชาชนนะผมก็ไม่อยากยุ่งกับท่านและศาสนาไม่ใช่ของพระ ศาสนาเป็นของประชาชนปุถุชนทุกคนสามารถนับถือศาสนาได้ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นพุทธ เราก็สามารถนับถือได้เพราะฉะนั้นไอ้ความโง่เขลาเบาปัญญาที่มาบอกว่าผมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับสำนักพุทธอะไรเลยมีตำแหน่งหน้าที่อะไรในสำนักพุทธไม่เกี่ยวไงผมเป็นพุทธบริษัท ผมเป็น คนที่ นับถือพุทธและ นับถือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาแสดงความโง่กับผมอย่ามาตั้งคำถามโง่ๆเลยครับมันเปลืองตัวหนังสือมันเปลืองมันเสียเวลา ท่านเอาเวลาเนี่ยไปสังคายนากันเองก่อนว่าตกลงให้พระมีปัญหา เรามาช่วยกันคิดเรามาช่วยกันเคลียร์ซิอ่ะมาเราจะปลุกระดมให้เกิดการสังคายนารูปแบบของพระสงฆ์ยังไงเพื่อตีกรอบไม่ให้พระออกนอกลู่นอกทางเพื่อให้เข้ามาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถูกไหมครับมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็เกิดขึ้นรายวัน พระไม่ดีก็เกิดขึ้นรายวันสื่อมวลชนก็จับ สื่อมวลชนก็เอาพระไม่ดีมาออกพระที่ดีดีก็ไม่ค่อยเอาออกกันเราจะช่วยกันเผยแพร่ตรงนี้ยังไงเราจะสร้างขึ้นมายังไงก็มานั่งคิดกันสิมานั่งทำกันสิ การวิพากษ์วิจารณ์เหมือนผมวิพากษ์วิจารณ์ผมแค่วิพากษ์วิจารณ์แต่ถามว่าชาวพุทธได้ประโยชน์อะไรไหมก็คงจะเป็นเรื่องของมุมมองอย่างเดียวว่าเฮ้ยใช่ผมคิดว่าหลายคนคิดเหมือนผม และอยากจะให้ คณะสงฆ์ปฏิรูป การบวชการเข้าถึงพระพุทธศาสนาของพระสาวกควรที่จะมีวิธีการกลั่นกรองที่ถูกต้อง พระที่จะบวชจะต้องทำยังไงจะต้องไปอยู่วัด1 ปี จะต้องศึกษาธรรมจริงๆจะต้องมีความตั้งใจจริงๆอันนี้มันยังโอเค มันจะได้สกรีนพระไปในตัวทีนี้ไอ้กระเลวกระลาดที่จะเกิดขึ้นไอ้พระที่แบบไม่มีงานทำแล้วก็ไปบวช แล้วก็ไปหากินกับผ้าเหลืองไปหากินกับศาสนา ไอ้พวกนี้มันจะได้หมดไปเพราะไอ้พวกนี้แหละที่ไปเล่นแร่แปรธาตุที่ไปแปรเจตนารมณ์ของศาสนาพุทธเป็นเครื่องรางของขลังไปหาผลประโยชน์จากคำว่าเป็นพุทธ ทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธา เราต้องเข้าใจก่อนว่าประชาชนบางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจ ไอ้ส่วนตรงนี้พวกผมเนี่ยในฐานะฆราวาสพวกผมก็จะพยายามรณรงค์ว่าเฮ้ยคุณอย่าไปรดน้ำมนต์คุณอย่าไปทำอะไรต่างๆไปสะเดาะเคราะห์ไปอะไรเลยไม่ต้องไปทำไอ้นั้นน่ะมันไม่ใช่หลักการของพระพุทธเจ้า ผมในฐานะฆราวาสผมก็จะทำอย่างนี้กัน นี่คือแบ่งงานให้แล้วนะ ท่านจะได้กระจ่าง อย่ามาเมา กับคนตื่นธรรม อย่ามาเมากับพวกผม พวกผมเป็นฆราวาสที่ทำหน้าที่ในการปกป้องศาสนา การชี้และบอกว่าพระมีจุดอ่อนตรงนี้ ปัญหามันจะเกิดกระทบต่อภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนา และจะทำให้คนรุ่นใหม่ไม่อยากจะเข้าวัด ไม่อยากจะศึกษา เพราะมันมีทั้งพิธีกรรมมีอะไรทั้งการปฏิบัติของพระบางส่วนก็ไม่ดี ไม่เป็นที่น่าเคารพสักการะ ไม่เป็นที่น่าชื่นชมของประชาชน ท่านก็ต้องไปสังคายนาท่านเองว่าเฮ้ยเราต้องวัดปฏิบัติดี เราต้องมีกรอบ พระต้องอยู่ในพระธรรมวินัย ถ้าไม่อยู่ในพระธรรมวินัยเนี่ยจะทำยังไงดีปลงอาบัติกี่ครั้ง สมมุติว่ากระทำผิดมัน20ครั้ง30ครั้ง100ครั้ง1,000ครั้ง10,000ครั้งพอตกเย็นก็ปลงอาบัติปลงอาบัติอย่างเดียว เท่ากับไม่สำนึกถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดมันเกินกว่านี้เราจะทำยังไง เกินกว่านี้เรียกถ้าทำผิดซ้ำซากเนี่ย การทำผิดซ้ำซากเนี่ย แล้วต่อไปจะต้องทำไง หมายความว่าพระองค์นั้นไม่สามารถปฏิบัติได้ละ ไม่สามารถที่จะละกิเลสได้ละ เราควรทำยังไงกับเขา เนี่ยท่านเอาเวลาเนี่ยไปคิดกัน เอาเวลาเนี่ยไปใช้ความรู้ความสามารถที่ท่านมีในพระไตรปิฎก เอามาว่ากันไม่ดีกว่าหรอ อย่าให้ต้องผมมาสอนเลยครับ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมแบบเป็นไอ้เสลอไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย แล้วดัดจริตมาสอนพระมาต่อว่าพระมึงเป็นใคร มึงเรียนรู้อะไรมา พระไตรปิฎกมึงยังไม่ได้อะไรเลย พระธรรมมึงก็ยังไม่ได้อะไรเลย มึงไม่รู้อะไรสักอย่างแล้วมึงจะมาตำหนิพระได้ไง ผมเนี่ยในฐานะฆราวาสผมบอกท่านเนี่ยดีแล้ว ท่านควรถ้าคนมีสติ เอาคำพูดของผมอะไปพิจารณา นั่นหมายความว่าท่านมีปัญญาแล้วนะ ท่านมองออกแล้วนะว่าปัญหาเกิดจากตรงไหน ถูกไหมครับ ปัญหาวันนี้เกิดจากตรงไหน ที่อาจารย์เบียร์พูดที่ผมพูดเกิดจากตรงไหน พระไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบถูกไหมอ้าวแล้วต้องทำยังไงต่อ เมื่อพระไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในฐานะ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนของพระสงฆ์ก็คืออยู่ในเครื่องแบบอะท่านก็ต้องมาคิดว่าท่านจะทำยังไง ไม่ใช่ปล่อยให้ชาวบ้านเขาพูดไปพูดไปแล้วฉันก็เฉยๆฉันก็ไม่อะไรก็แล้วแต่แกมีหนำซ้ำยังหันกลับมาด่าชาวบ้านอีกว่า ชาวบ้านมาเสือกอะไรด้วย มาวุ่นวายอะไรกับเรื่องของพระ เป็นโยมก็อยู่ส่วนโยมสิ ถ้างั้นผมก็บอกว่าเป็นพระก็อยู่ส่วนพระงั้นอย่ามาขอประชาชนได้ไหมอย่ามาบิณฑบาตได้ไหมล่ะอย่ามาขอบริจาคเงินได้ไหมล่ะ ถ้าผมพูดอย่างนี้บ้างล่ะท่านจะรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นมันยึดโยงซึ่งกันและกัน พุทธศาสนิกชน อุบาสกอุบาสิกาฆราวาสทั้งหลายก็มีหน้าที่ทำนุบำรุงศาสนา เพราะฉะนั้นมันหลีกไม่ได้หรอก อย่ามาแสดงความปัญญาอ่อนกับผมว่ามาบอกว่าโยมอยู่ส่วนโยมพระอยู่ส่วนพระไม่เกี่ยวครับ ถ้าผมอ้างว่าเอาถ้าโยมอยู่ส่วนโยมพระอยู่ส่วนพระงั้นอย่ามาบิณฑบาตนะ อย่ามาขอนะ แล้วเป็นยังไง ก็นี่ไงแค่ปัญญาแค่นี้ยังคิดไม่เป็น ปัญญาแค่นี้มีอยู่แค่นี้เหรอลิอาจจะมาสอนพวกผม เฮ้ย ประชาชนอย่างพวกผมเนี่ยไม่ใช่หูหนวกตาบอดไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะผมรู้ แล้วผมเข้าใจ ผมถึงออกมาพูดได้ไงออกมาแนะนำท่านได้ไงว่าเฮ้ยท่านควรทำอะไรท่านควรปฏิบัติยังไง ท่านควรจัดการยังไง แล้วทำไมผมต้องพูดอ่ะ ทำไมถ้าเป็นผู้รู้เหมือนท่านอ่ะที่เป็นผู้รู้อ่านพระไตรปิฎกมาเยอะควรที่จะพิจารณาควรที่จะมีปัญญาพิจารณาแล้วไม่ใช่เหรอว่าเฮ้ยต้องแก้ที่ต้นเหตุแล้วตอนนี้ ต้นเหตุก็คือพระนอกรีตเว้ยทำให้ประชาชนมาด่าพวกเราได้ทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธากับพวกเราเราทำยังไงเฮ้ยมาคุยกันมาว่ากัน ว่าจะต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ยังไง นั่นคือการแก้ปัญหา แค่นี้คุณยังแก้ไม่ได้แล้วคุณจะไปสอนใครได้ ปัญหาของตัวเองยังแก้ไม่ได้คุณจะไปแก้ปัญหาของคนอื่นได้ยังไง อันนี้ผมเรียนไปยังพระทุกรูปนะ ท่านก็ต้องช่วยกันพิจารณาไม่ว่าท่านเป็นท่านไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าท่านจะถือสายอะไรเพราะว่าภาพรวมของศาสนาพุทธเนี่ย ในฐานะที่ท่านเป็นสาวกท่านต้องร่วมด้วยช่วยกันแต่ไม่ใช่คนละทิศคนละทาง ก็ฝากไปยังนะครับหลวงพ่อสิ้นคิด หลวงพ่อพระพยอม นะครับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ พระที่ท่านมีวุฒิภาวะทั้งหลายผมกราบขอให้ท่านช่วยกันพูดถึงเรื่องนี้เถอะว่าจะสังคายนาเกี่ยวกับ พระสงฆ์ที่เข้าไปบวชเนี่ยที่ประพฤติตัวนอกรีตจะทำยังไง ก็แล้วก็เรียนไปยังมหาเถรสมาคมว่าท่านจะนิ่งดูดายอย่างนี้ไม่ได้พระชั้นผู้ใหญ่ท่านควรคิดและเริ่มทำได้แล้ว อย่าปล่อยให้ศาสนาเสียอย่าปล่อยให้ภาพลักษณ์ของศาสนาเสียหายไปมากกว่านี้ โดยตัวแทนของท่านท่านคือสาวก ผมขอแค่นี้ ขอให้ท่านไปดูแลกันเองในฐานะพระว่าช่วยจัดระบบให้หน่อย ถ้าคนมีปัญญาจะต้องรู้จะต้องเข้าใจว่ามันควรที่จะจัดระบบพระก่อน ทำยังไงถึงจะไม่ให้มีพระนอกรีตท่านต้องมาคิดแต่วันนี้ผมยังไม่เห็นแม้แต่คนเดียวออกมาพูด เหมือนหลวงพี่น้ำฝนก็มีหน้าที่แค่มาจับพระ มีหน้าที่แค่มาเอาผิดแค่นั้นเองไม่มีอย่างอื่น ไม่มีทางแก้ปัญหา แล้วจะทำยังไง อ่ะจะทำยังไง พระต่างคนต่างอยู่ไม่วุ่นวายซึ่งกันและกันเอาแล้วศาสนามันเละอยู่ขนาดไอ้ พระพุทธศาสนา ภาพลักษณ์เนี่ยมันเละอยู่กันอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง ท่านก็ต้องมาคุยกัน อย่าตัวใครตัวมัน เฮ้ยฉันไม่ยุ่งฉันไม่ยุ่งมันเสื่อมมันเสียหายต่อศรัทธาประชาชนแล้วถ้าเกิดประชาชนก็รู้สึกว่าโอ้ ขนาดพระเองยังไม่อะไรเลยยังไม่แก้ปัญหาเลยผู้มีปัญญาแท้ๆเป็นลูกตถาคตแท้ๆแต่กลับไม่แก้ปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นของตัวเอง ในสมัยพระพุทธองค์พระมหากัสสปะก็ยังแก้เลยว่าเห็นแล้วว่ามันมีคนที่พยายามจะนอกรีต จะไม่ฟังคำสั่งสอนของพระองค์จะเปลี่ยนลัทธิจะแปลงตัวเองออกไป ก็รีบแก้ปัญหา แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีการแก้ปัญหาไม่มีการพูดผมยังไม่เห็นแม้แต่ท่านเดียวพูดเรื่องนี้นะ ที่ผมนำเสนอเพราะอะไรเพราะมันจะได้แก้ไขภาพลักษณ์ศาสนาจะได้ดีความศรัทธาก็จะกลับมาท่านก็ต้องเข้มงวดช่วยกัน พระในวัดก็ต้องช่วยกัน ก็ต้องช่วยกันดูว่าไหนพระองค์ไหนที่ไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ใช่ปล่อยให้ สั่งหมูกระทะไปกินไม่ใช่ให้ปล่อยให้เสพยาเสพติดไม่ใช่ปล่อยให้ กินเหล้าเมายากันในวัด ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาที่มันเกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของศาสนาเรา เราจะทำยังไง ท่านผู้มีปัญญา ท่านผู้เป็นศิษย์ ของตถาคตทั้งหลายท่านต้องทำ ไม่ใช่ผมมาเที่ยวแนะนำท่านควรรู้ก่อนผมด้วยซ้ำไป ควรที่จะถึง เหตุก่อนผมด้วยซ้ำไปเพราะท่านต้องมีสติกว่าผมแล้วทำไมผมต้องมาบอกท่านแสดงว่าผมมีสติมากกว่าท่านนะ ผมเห็นปัญหามากกว่าท่านนะทั้งที่ท่านอยู่ในวัด ท่านอยู่ในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงแต่ท่านกลับมองไม่เห็นปัญหามันคืออะไร เฮ้ยอันเนี้ยมันต้องคิดแล้วนะ มันต้องเข้าใจแล้วว่าให้ญาติโยมมาสอนฉันอย่างนี้ได้ไง นี่เสียหายมากนะต่อศาสนาพุทธเฮ้ยมาทำอย่างนี้ไม่ได้ ท่านก็ต้องรีบแก้ถูกไหมครับถ้าท่านไม่แก้ก็ซ้ำเติมอยู่ซ้ำซ้ำซ้ำอยู่นะ ผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อพระได้สำนึกได้คิด ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรควรแก้ยังไง พูดกันซะคุยกันซะ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมา ดูถูกดูแคลนพระ แต่ไอ้พระที่บวชโดยไม่มีวุฒิภาวะเนี่ย ที่เข้ามาเพ่นพ่านทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของศาสนาเนี่ย ผมก็ต้องจัดการไง เพราะผมเป็นคนพุทธ ผมเป็นพุทธศาสนิกชน ผมเป็นฆราวาสแต่ถ้าเกิดผมไม่นับถือศาสนาพุทธสิผมก็ไม่ยุ่งปล่อยพวกแกไปเรื่องของแก แต่นี่คือศาสนาที่เรานับถือและเราเชื่อมั่นว่าศาสนาของเราศาสนาพุทธของเราเป็นทางออกที่ดีที่สุด เมื่อภาพลักษณ์ของศาสนาดี ประชาชนก็กลับมาศรัทธา อะไรที่มันตัดกิเลสออกได้ตัดควรมาพูดมาคุยกันควรจะสังคายนากันสักทีนึง ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยแบบนี้ คุณไม่อายเหรอครับ ไม่อายผมเหรอ ไม่อายผมเหรอที่ผมพูดอย่างเงี้ย คุณควรสำนึกกันได้แล้วว่าวันนี้เฮ้ยต้องรีบมาคุยกันต้องรีบมาเคลียร์กันสำนักพุทธว่ายังไง มาเคลียร์กันซิตกลงแล้วเราจะต้องปฏิบัติยังไงทำยังไงก็ประกาศการสังคายนาขึ้นมา ให้รู้ว่าพระก็ขยับแล้วนะ สำนักพุทธก็ขยับแล้วนะ หรือจะต้องให้ผมเนี่ยยื่นหนังสือไปที่ รัฐมนตรี ยื่นหนังสือไปเพื่อให้กรรมาธิการพุทธศาสนาเขาพิจารณาใหม่ไหม จะออกกฎอย่างนั้นไหม ผมคิดว่าไม่ควรนะควรที่จะอาภาคุยกันซะแล้วก็เสนอไปยังรัฐบาล ว่าขอสังคายนาขอออกกฎแบบนี้นะต่อไปขอทำแบบนี้แบบนี้ได้ไหม ก็เท่านั้นเองครับมันไม่เห็นจะยากเลย หรือว่าท่านไม่มีปัญญาที่จะทำผมถามหน่อย ท่านไม่มีปัญญาที่จะแสดงออกหรือท่านบอกว่าตัวใครตัวมันฉันไม่ยุ่งอ่ะฉันยุ่งแล้วฉันก็วุ่นวาย คือท่านพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะถ้าเกิดท่านพูดแบบนั้นเนี่ย มันจะรู้สึกว่า ญาติโยมอย่างพวกเราเนี่ยหรือฆราวาสอย่างพวกเราก็ต้องเข้าไปยุ่ง เพราะถ้าท่านไม่ทำเราก็ต้องทำ มันอยู่แค่ตรงนี้แทนที่ท่านจะกระตือรือร้นท่านกลับไม่กระตือรือร้นกัน ก็ฝากไว้นะครับสำหรับพระทุกท่านไม่ว่าท่านจะเป็นใครไม่ว่าท่านจะดำรงตำแหน่งอะไร ในคณะสงฆ์ ผมขอให้ท่าน ช่วยเอาเรื่องนี้มาเป็นหลักก่อน เพราะมันต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนพระอารัชชีทั้งหลายจะจัดการยังไง คือประชาชนทนไม่ไหวพระบางคนเอาเมียมีเมียอยู่ในกุฏิแอบเมียแอบสีกาเอาไว้ในกุฏิอย่างเงี้ยก็เกิดหลายวัด แล้วเราก็เห็นมาตลอดว่าภาพลักษณ์ตรงนี้มันเสียหายแล้วจะทำยังไง เราจะเอาอำนาจไหนเข้าไปแก้ไขเข้าไปเคลียร์ เพื่อไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นและเป็นที่แปดเปื้อนของศาสนาพุทธเรานะครับผมฝากทุกท่านด้วยนะครับ